สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ สนใจตรงไหนชอบตรงไหนก็ตัวเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็นมีดนะพี่เป็นมีดปากกาครับ เป็นอ่าด้ามกระดูกนะครับ ปอกกระดูกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมเก่าๆเลยครับ เป็นมีดปากกานะครับ ดูนะครับ เป็นอ่าด้ามกระดูกปอกกระดูกนะครับ เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญเจ้าสัวสองนะครับ เหรียญเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญนะครับ ดูนะครับ ครับ เหรียญเจ้าสัวพี่เหรียญเจ้าสัวสองปีสามห้านะพี่ดูนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆพี่กล่องเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แกะนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมคมชัดมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เหรียญหนาๆเลยพี่ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะพี่ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวสองนะครับ เหรียญเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญนะครับ ดูนะครับ ปีสามห้าพี่สวยๆเดิมๆพี่พร้อมกล่องเลยพี่ พร้อมกล่องเดิมเลยพี่ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลง อาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นอาจารย์พระอาจารย์ฟั่นนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีเลขสองหนึ่งเก้านะครับ หรือว่า แซด หนึ่งเก้านะครับ ดูนะครับพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่จะมีเส้นขีดตรงนี้ได้พี่ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ ดูครับโหดูเส้นขนแมวพี่วิ่งเต็มรอบเหรียญเลยครับพี่ดูนะครับ เราจะมีขีดอ่าตรงหลังคอพี่เหมือนเสาอากาศขึ้นไปพี่แล้วก็ใต้คางนะครับ ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้เส้นขนแมวจะเยอะนะพี่ เป็นอ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยพี่ดูขอบนะครับเหรียญจะหนานะครับเหรียญจะหนานะครับ ดูครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะพี่เป็นพิมพ์กรรมการนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยพี่ พี่นานแล้วพี่ไม่ได้มาพี่โห ครึ่งปีแล้วมั้งพี่ไม่เคยได้มาพี่รูปหล่อนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านเลยนะครับดูครับหลวงพ่อกวยนะพี่ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับที่หู จะมีเส้นขีดนะพี่เห็นไหมพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ ก้นนะครับ ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมานะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับปีสองสี่แปดสองครับดูนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ หูกลางๆพี่หูกลางก็มีขีดหลังคอด้วยนะพี่ดูนะครับ นะครับ ฐานจะเป็นเหลี่ยมนะพี่ฐานจะเป็นเหลี่ยมนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ เอ ครับเก่าๆเลยครับผมเอา อ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเออเดี๋ยวลืมให้ดูก้นมั้งพี่ <laughs> มีจานนะพี่ก้นมีจานนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมาเป็นอ่าเหรียญ ยี่สิบห้าศตวรรษพี่เป็นยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชุบทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นบล็อกทองคำด้วยพี่จะมีเม็ดตรงนี้นะพี่แล้วก็มีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับจะมีเส้นที่บ่านะครับพี่มีเส้นที่บ่านะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับจะมีเส้นรัศมีวิ่งดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็ดเจ็ดร้อยบาทนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับจะมีเส้นขีดที่บ่าพี่เป็นบล็อกทองคำนะพี่ สวยเดิมพี่เนื้อนึกว่าทองคำเลยพี่เหลืองเหมือนทองคำเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อแดงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง สวยๆน้ำเดิมพี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับดูครับผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับดูครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับดูครับโดเด็กขีดตรงแบบนี้เลยครับ เราจะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูที่ศีรษะท่านนะครับ ดูครับดูขอบนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่มีบาทครับเหรียญจะมีบาทนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ มีบ่าสองฝั่งเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา มันเท่าไหร่เอา เก้าร้อยบาทพี่เอาเก้าร้อยบาทนะครับผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกรักนะพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อผงคุกรักนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ ผมเอา เจ็ดร้อยบาทพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์หกชั้นนะครับอกตลอดนะพี่อกตลอดนะครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับดูครับ เป็นพระสมเด็จนะพี่เจ็ดไอ้หกชั้นนะพี่หกชั้นพิมพ์อกตลอดนะพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หางโพงนะพี่เลี่ยมเกาะพร้อมขึ้นคอเลยครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่อุดผงเต็มๆเลยนะพี่ นะครับเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่ พระคมชัดมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับคมมากเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ <coughs> ผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมเลยครับดูนะครับพศสองสี่หกเก้านะครับพศสองสี่หกเก้านะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับเป็นพิมพ์ขอเบ็ดเนื้อกระไหลทองนะครับ นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยมากเลยครับพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับ แล้วเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆเดิมๆพี่พศ ศูนย์สี่นะครับพศสองห้าศูนย์สี่เหรียญรุ่นแรกนะครับมีจานครับดูครับเห็นไหมครับดูนะพี่ชัดเลยนะพี่ชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ แสงไฟอาจจะสะท้อนหน่อยนะพี่ดูนะครับ ดูครับวอแหวนมีเนื้อเกินครับโค้งห่วงเหมือนมีปิงเกาะสระโอปิ้นนะครับ ครับดูขอบนะครับ ครับจะมีตัวตัดระหว่างเข่าหลวงพ่อนะพี่ดูด้านหลังนะพี่ดูนะครับจะมีขีดตรงนี้นะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นพระกุนะพี่เป็นพระกุนะพี่ดูนะครับเนื้อออกชิ้นเขียวนะพี่เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับน่าจะเป็นกุทางอยุธยาป่ะพี่ เป็นอ่าเขาเรียกกุนาคามหรือเปล่านะพี่ ดูนะครับเก่ามากพี่เนื้อออกอ่าสนิมเขียวเลยพี่เอาดูครับเนื้อสำริดนะพี่ เอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาท รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตารุ่นเงินล้านนะครับเป็นพระปิดตาเงินล้านนะครับด้านล่างจะมีตะกรุดนะพี่มีครับมีตะกรุดอยู่นะครับดูนะครับดูนิ้วดูนะครับใบหูนะครับคมชัดมากพี่ดูนะครับคมชัดมากเลยนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ดูนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะพี่เนื้อผงใบลานผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับตามด้วยเป็นพระปิดตานะครับรุ่นอ่ายันดวงพี่ก็เรียกยันดวงเล็กนะครับพี่จะมีตะกรุดอยู่ด้านล่างนะครับดูนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับยันดวงเล็กนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับพระแบบสวยสมบูรณ์มากพี่ดูนิ้วนะครับดูใบหูนะครับ ดูนะครับเขามีสององค์พี่ผมไม่ได้เอามาอีกองค์นึงมือแบบมองไม่เห็นเลยพี่แบบ โดนเหรียญแบบ ถลอกนะพี่โดนเหรียญถลอกนะพี่ผมเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับปีศูนย์ห้าพี่บล็อกวงเดือนนะครับ ดูนะครับเป็นบล็อกวงเดือนได้สวยเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่หน้าตาคมชัดมีเส้นแตกที่จมูกลงมาหาคางนะพี่เห็นนะพี่ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังหนังสือนะครับมีเสาอากาศด้วยนะพี่เห็นนะพี่ หลังหนังสือนะพี่มีเสาอากาศด้วยนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับได้มาสององค์พี่องค์นึงจะเป็นปีศูนย์ห้าหลังหนังสือเสาอากาศเหมือนกันพี่ด้านหน้าตัวทอนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ <coughs> ดูนะครับตัวทอนะครับ เห็นไหมพี่สวยเดิมพี่เดี๋ยวผมปัดฝุ่นให้หน่อยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่นะพี่ตัวทอนะพี่ ปัดฝุ่นออกนะพี่เมื่อกี้ปัดฝุ่นออกแล้วนะครับ พี่ดูนะครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูครับด้านหลังมีเสาอากาศนะครับ ดูครับตัวหนังสือด้านหลังมีเสาอากาศครับ ผมเอา เจ็ดร้อยเท่ากันพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อปากก้านะครับ หลังหนุมานพี่เหรียญนี้มีจานนะพี่ ผมได้มามีจานด้วยพี่ครับได้มีขีดนะครับ คงสอเสือคงผูกราชสีมาโสเสือทะลุสระอีเลยนะครับ ดูครับ ดูครับจะมีขีดตรงนี้เลยพี่ แล้วพื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เหรียญนี้มีจานนะพี่ไม่ค่อยเจอนะพี่มีจานครับดูครับ ดูครับ จะมีเม็ดผดแล้วมีขีดนะพี่เหมือนเข็มฉีดยาหัวไหล่หลวงพ่อครับแล้วจะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่ศีรษะวิ่งขึ้นนะครับสวยๆเดิมๆครับ แล้วก็จะมีตัวตัดตรงนี้นะพี่ตัวตัดนะครับ ดูครับตาเปล่าก็จะเห็นเลยพี่จะนูนเลยนะครับ จะนูนขึ้นมาเลยเห็นนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ จะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับที่ศีรษะนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ ดูนะครับ โดเด็กขีดตรงเห็นนะพี่ ดูนะครับ สวยพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่มีบ่านะครับ ดูพี่เหรียญมีบ่านะครับสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ยพี่เห็นไหมครับ มีบ่าสองฝั่งนะครับ ดูด้านหลังนะพี่หูห่วงปิ้นๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมเก่าๆเลยพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นอกล่องนะพี่ เป็นอกล่องหกชั้นนะพี่ดูนะครับหกหลก ดูนะครับเป็นพิมพ์หกชั้นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยมากพี่คมชัดมากเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ พิมพ์เข่ากว้างนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะพี่ดูครับ สวยคมชัดเลยพี่ดูนะครับ เอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ ดูนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อ่าเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่อันนี้ออกปีสองสี่พี่ออกปีสองสี่พี่เหรียญนี้ดังนะพี่ เหรียญนี้ดังนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เหรียญนี้ดังมากเอ้ยองค์นี้รุ่นนี้รุ่นอะไร ปีสองสี่ มีคนโดนยิงนะพี่พี่ตะวันฉายหรือไงเนี่ยพี่ ยิงไม่เข้านะพี่ยิงไม่เข้านะครับ ผมเอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ เซียนแปะลงสีนะพี่เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีนะพี่ดูครับเป็นเหรียญนะแปะนะพี่ดูพี่พรุ่งนี้หวยออกนะพี่ดูครับ เนี่ยพี่เทพเจ้านะพี่ความมั่งคั่งเลยพี่ดูครับสวยๆพี่เป็นรุ่นหนึ่งนะครับนะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับสวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญอาแปะรุ่นแรกปีหนึ่งเก้านะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญอาแปะลงสีนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ ปกนะพี่เป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับหูขีดด้วยนะครับ ดูนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ ดูนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ตีกองยาวพี่องค์จริงสวยมากพี่เป็นเนื้ออ่ากระไหลทองนะเป็นเนื้อกระไหลทองครับดูนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่องค์จริงสวยนะครับ พอดีกล้อง มันสะท้อนด้วยพี่ดูครับ เอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะพี่ดูครับอันนี้เลี่ยมเกาะพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูนะครับ ครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อนวะก้นเงินนะครับ ดูครับจะต่อโค้ดอย่างนี้ด้วยพี่เห็นไหมพี่ แล้วก็จะต่อโค้ดศาลาพี่ต่อโค้ดศาลาพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับเป็นพระกิ่งนะครับ ดูนะครับ เนื้อนวะก้นเงินนะพี่ กิ่งดังนะพี่ กิ่งดังฟังชัดเลยพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเป็นอ่าพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่สวยๆเดิมๆไม่รู้กิ่งดังหรือเปล่าพี่ โอ้ดังพี่ ไม่ได้ขยำไม่ได้เขย่าพี่ไม่ได้เขย่า ตอนซื้อไม่ได้เขย่ามาพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ตอนเช่าผมไม่ได้เขย่ามาพี่ ดูนะครับ เก่ามากพี่บอกได้เลยว่าเก่ามากพี่มีตอกตรงนี้นะพี่เขาเรียกว่าตอกเม็ดงานะพี่ ดูนะครับสวยเป็นพันเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่อ้วนล่ำดีจังเลยนะครับ ครับ ก้นเหมือนวงเดือนด้วยนะพี่เหมือนวงเดือนนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะพี่จะใหญ่กว่ากิ่งปุถิมหน่อยนึงเลยพี่ดูนะครับ สูงกว่าด้วยพี่สูงกว่าด้วยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่วัดช้างให้พี่รุ่นสองนะพี่ ดูครับเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ไข่ปลาล้อมนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่เป็นบล็อกสิบขีดนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับ เป็นบล็อกสิบขีดสวยๆเดิมๆพี่ผมเอาหกร้อยบาทพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่วันนี้มาช้าพี่เลยลงช้าหน่อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระสมเด็จนะพี่พิมพ์ฐานแซมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับเม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญปลอดภัยนะพี่เป็นเหรียญปลอดภัยนะพี่ดูครับ ดูครับหลวงพ่อสว่างครับปีหนึ่งศูนย์ครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเนื้อปากก้าพี่ดูครับ ปอขีดนะพี่บล็อกปอขีดนะครับหูจะมีเส้นขีดนะครับเห็นไหมพี่ ยอยักษ์มีขีด ดูครับสระโอก็จะมีขีดนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูด้านหลังนะครับ ออกปีหนึ่งศูนย์นะพี่ออกปีหนึ่งศูนย์นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่รุ่นอะไรนะ ปลดหนี้นะพี่เป็นรุ่นปลดหนี้นะพี่ดูครับ ต่อโค้ดด้วยพี่ ดูครับเป็นรุ่นปลดหนี้นะพี่ดูครับ เดี๋ยวพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูนะครับ เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับพี่รุ่นปลดหนี้นะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวด ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ปี อ่าศูนย์ห้าพิมพ์ A ครับปีศูนย์ห้าพิมพ์ A นะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ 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 สวยๆเดิมๆพี่เป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ A นะครับผมเอา อ่า เจ็ดร้อยบาทพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ <coughs> สวยๆเลยนะพี่เป็นเนื้อไกลทองนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อไกลทองพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่น่าจะเป็นกรอบเงินนะพี่เงินเก่าๆพี่ดูนะครับ ดูนะพี่เลี่ยมเก่าๆโบราณเลยพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพศสองสี่หกเจ็ดนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะพี่น่าจะเป็นเงินนะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระรูปหล่อโบราณนะพี่หลวงพ่อจงนะพี่หลวงพ่อจงนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่จะตอกที่ก้นนะพี่นะพี่หลวงพ่อจงนะพี่นะตอกคนด้วยนะพี่ ไม่ค่อยได้มานะพี่รุ่นนี้ไม่ค่อยได้มาพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะพี่ดูนะครับหลวงพ่อจงนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับตามมาด้วยเป็นอ่าจอบหลวงพ่อทารุ่นสองนะพี่เป็นจอบหลวงพ่อทารุ่นสองเป็นพระหล่อโบราณนะพี่ดูนะครับ หล่อประกบสองชั้นนะพี่นะพี่จะมีร่องรอยการประกบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยพี่เอาห้าร้อยบาทพี่ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับเก่าๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะพี่เป็นพระขุนแผนครูบาจันตะนะพี่ดูนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับวัด หนองค้างคืนนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ วัดหนองค้างคืนนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับมีเส้นผมหลวงพ่อด้วยพี่ดูนะครับเขาเรียกว่าเกศานะพี่เกศาดูนะครับเห็นไหมพี่มีเส้นผมหลวงพ่อเลยครับมีหลายเส้นอยู่พี่เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพศสองสี่แปดสองนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมครับเป็นดอกจันโค้งเลยพี่สวยๆเลยครับดูครับ ดูครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่เหรียญครูบาศรีวิชัยสภาพใช้นะครับพศสองสี่แปดสองนะพี่ดูครับ ดูครับสภาพใช้นะพี่ดูครับสวยเดิมพี่เอาสี่ร้อยบาทพอพี่ดูนะครับโหเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับ สภาพใช้นะพี่สภาพใช้นะครับดูนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพระยังสวยอยู่นะครับพี่อาจจะหมดนะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางพี่อันนี้แกะมันจะกรอบทองเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ปีหนึ่งสองนะครับดูนะเป็นบล็อกคอติ่งพี่ครับจะมี ขีดเนื้อเกินเห็นนะพี่คมชัดเลยพี่เห็นนะพี่ ดูครับสวยพี่สวยครับเป็นเหรียญปีหนึ่งสองบล็อกคอติ่งครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นจอบนะพี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ดูครับหล่อโบราณนะพี่มีรอยเชื่อมปิ๊งเลยพี่ดูครับเห็นนะพี่ มีรอยเชื่อมปิ๊งเลยครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับเนื้อเก่ามากเลยพี่ดูนะครับเนื้อออกย่นย่นๆเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับอ่าหมดแล้วพี่ๆท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ